เอาปีน เอาปีนค่อยแม่ เอาปีนค่อยแม่นี่
คือคนกุบทิพย์มาใส่หม้อไฟใหม่เลย
<laughs> ค่อยเด้อบ่น้อยเบิ่ง
อ๋อ มันไฟใหม่เขาคือว่าคนกุบทิพย์เถอะ
ค่อยได้น้อยเอ้ย
กินข้าวเที่ยงให้ยังมากิน
มันคือบ่อยากเข้าอะ
มันเดี๋ยวก็มันแก้นก็ค่อยเอ็ดให้น้อยหั่นแหละ
มันน้ำมันเด้
หั่นแหละ เอาค่อยเอ็ด เออ ค่อยเอาไปแค่น้อย
จับไว้เด้อ
เออ จับไว้
แน่นๆ เด้
เออ จับ มึงได้จะสิเอ็ดอันเคียงอันนี้ผงจะแม่ได้ แม่
เจ้า จกนา ไปเบิ่งเขาเจ้าจกนา
โย่
มันย่านท่อนแกงขูนได้หันไปห้ามเอ้ย
จังเลี้ยว
ค่อยเคี่ยวไป
ดีก็น้อย จั่วสางอยู่หั่น
เดี๋ยวมาตรงไหนวะ
ไปดี
โอ้ย เมื่อย
เอาให้มันเคี่ยงเย็นก่อนจังน้อยก่อน
ปิดอันนี้ก่อน
ยกสางอัน